สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูอารยานิมัตนะคะ วันนี้เราพบกันในวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะคะ ซึ่งเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ คือการออกแบบขั้นตอนการทำงาน และการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python ค่ะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนนะคะ เราจะมาดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้กันก่อนนะคะ ข้อ 1 อธิบายความหมายของการออกแบบขั้นตอนการทำงานแต่ละแบบได้อย่างถูกต้องนะคะ ข้อ 2 ออกแบบขั้นตอนการทำงานโดยใช้ภาษาธรรมชาติได้อย่างถูกต้อง ข้อ 3 ออกแบบขั้นตอนการทำงานโดยใช้รหัสจำลองได้อย่างถูกต้อง และข้อ 4 นะคะ ออกแบบขั้นตอนการทำงานโดยใช้ผังงานได้อย่างถูกต้อง สำหรับการออกแบบขั้นตอนในการทำงานหรือออกแบบอัลกอริทึมนะคะ จะมีรูปแบบและขั้นตอนในการทำงานแบ่งออกเป็น 3 ลักษณะได้แก่ การใช้ภาษาธรรมชาติ รหัสจำลอง และการออกแบบผังงานนะคะ สำหรับขั้นตอนในการออกแบบโปรแกรมโดยใช้ภาษาธรรมชาตินะคะ ทีนี้เรามาเรียนรู้กันก่อนนะคะ ว่าภาษาธรรมชาติคืออะไร ภาษาธรรมชาติเนี่ยคือภาษาที่เราพูดกันเนี่ยแหละค่ะ เป็นภาษาที่จะเข้าใจง่ายๆ ซึ่งจะทำให้เราสามารถออกแบบโปรแกรมตามความรู้สึกนึกคิดของเราได้อย่างง่ายดายนะคะ ตัวอย่างในการคำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยมโดยใช้ภาษาธรรมชาตินะคะ ข้อ1เนี่ยเราเริ่มการทำงานก่อน จากนั้นข้อ2นะคะเราจะนำเข้าข้อมูลของความกว้าง ข้อ 3 เราจะนำเข้าข้อมูลของความยาว ข้อ 4 เราจะเริ่มคำนวณพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมก็คือเอากว้างคูณยาวนะคะ ข้อ 5 เราจะเริ่มแสดงผลพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ และข้อ 6 เราถึงจะจบการทำงานนะคะ สำหรับขั้นตอนต่อไปของการออกแบบขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมนะคะ ก็คือการออกแบบโดยใช้รหัสจำลองสำหรับรหัสจำลองนะคะ คือภาษาที่มีโครงสร้างกระชับและชัดเจน โดยใช้อธิบายขั้นตอนการทำงานต่างๆ และเป็นภาษาที่ไม่ขึ้นอยู่กับโปรแกรมใดๆ ในที่นี้เราจะใช้ภาษาอังกฤษนะคะ โดยเราจะยกตัวอย่างจากโปรแกรมคำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยมเหมือนกับภาษาธรรมชาตินะคะ โดยในขั้นตอนที่ 1 นะคะ เราจะเริ่มจาก start จากนั้นตามด้วย input width แล้วก็ข้อ 3 นะคะ ตามด้วย input length สำหรับข้อ 4 นะคะ เราจะได้สูตรก็คือ compute area เท่ากับ width คูณด้วย length นะคะ จากนั้นในข้อ 5 จะได้คำตอบเป็น output area นะคะ เสร็จแล้วในข้อ 6 ก็คือ stop เป็นการหยุดการทำงานทั้งหมดนะคะสำหรับในขั้นตอนที่ 3 นะคะ ในการออกแบบขั้นตอนการทำงานของโปรแกรม ก็คือการออกแบบโดยใช้ผังงาน ซึ่งการใช้ผังงานเนี่ยเป็นการใช้สัญลักษณ์แทนการออกแบบขั้นตอนของโปรแกรม เพื่อให้เราเห็นขั้นตอนการออกแบบเป็นขั้นเป็นตอน โดยตัวอย่างที่เราจะนำเสนอในครั้งนี้ก็คือการคำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยม โดยจะเริ่มจาก start นะคะ ตามด้วย width จากนั้นเป็น length นะคะ แล้วก็จะได้สูตรคือ area เนี่ยเท่ากับ width คูณด้วย length นะคะ จากนั้นเราจะได้คำตอบคือ area จากนั้นเราจะหยุดการทำงานที่ stop นะคะ เป็นการจบการทำงานในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ จากนั้นนะคะนักเรียนเราจะมาเรียนรู้การใช้โปรแกรมด้วยภาษา Python นะคะ เริ่มต้นที่ภาษา Python ก่อนนะคะ ภาษา Python เนี่ยเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ที่ใช้สำหรับเขียนโปรแกรมนะคะ ซึ่งมันเป็นภาษาที่เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นในการเขียนโปรแกรมนะคะ เป็นภาษาที่เข้าใจง่ายและใช้คำสั่งไม่ซับซ้อนมากนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python นะคะ เรามาเรียนรู้กันก่อนนะคะว่าโปรแกรมภาษา Python เนี่ยถูกแบ่งออกเป็น 4 ส่วน ได้แก่ส่วนที่ 1 คือตัวแปร ส่วนที่ 2 คือรหัสควบคุม ส่วนที่ 3 คือตัวดำเนินการ และส่วนที่ 4 คือลำดับการดำเนินการนะคะ จากนั้นเราจะมาดูนะคะว่าก่อนที่เราจะเริ่มเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python เนี่ย ในแต่ละส่วนของโปรแกรมภาษา Python เนี่ยมีความหมายและขั้นตอนในการใช้อย่างไรนะคะ อย่างข้อแรกนะคะ ตัวแปรหรือโค้ดนะคะ เป็นการตั้งชื่อเพื่อสมมุติขึ้นมา 1 ชื่อนะคะ ใช้แทนค่าสิ่งต่างๆ ซึ่งไอ้พวกนี้เราสามารถตั้งชื่อเองได้ตามที่เราต้องการนะคะ โดยใช้เป็นชื่อภาษาอังกฤษ ซึ่งตัวแปรตัวนี้เป็นการแทนค่าที่หมายถึงการเก็บตัวแปรนี้เท่ากับอันนี้เท่านั้น อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ คอมเท่ากับ 10 ตัวแปรคือตัวคำว่าคอมเท่ากับ 10 หมายความว่าตัวคอมเนี้ยแปลว่า 10 ไม่ได้หมายถึงคอมพิวเตอร์สำหรับ 10 เครื่องนะคะสำหรับตัวที่ 2 นะคะ ก็คือรหัสควบคุม ในรหัสควบคุมเนี่ยเป็นการแสดงผลของตัวอักษรในส่วนต่างๆ ให้ออกมาทางหน้าจอนะคะ แล้วก็เราจะแทรกเครื่องหมาย backslash ไว้สำหรับหน้าตัวอักษรทุกครั้ง ซึ่งตัวอักษรแต่ละตัวจะมีความหมายของมันนะคะ สำหรับในตัวที่ 3 นะคะ ก็คือตัวดำเนินการ ในตัวดำเนินการนี้หมายถึงเครื่องหมายที่ใช้สำหรับคำนวณทางคณิตศาสตร์ ได้แก่บวกลบคูณหารนะคะ ซึ่งจะมีตัวดำเนินการอีกตัวหนึ่งที่เราจะเห็นเหมือนจะเป็นตัวเท่ากับนะคะ แต่ว่าตัวเท่ากับตัวนี้นะคะ ในความหมายของการใช้ภาษา Python จะไม่ใช่เท่ากับตามหลักคณิตศาสตร์ แต่จะหมายความว่าตัวเท่ากับนั้นจะเท่ากับค่าที่กำหนดขึ้นเท่านั้น ตัวอย่างเช่น no หรือว่า no นี่นะคะ เท่ากับ100 เพราะฉะนั้น no หรือว่า no เนี่ยจะเท่ากับ100เท่านั้นจะไม่ไปแทนค่าอันอื่นเลย ส่วนในข้อที่ 4 นะคะ ก็คือลำดับการดำเนินการ ซึ่งการจะดำเนินการในการสร้างภาษา Python นะคะ จะมีการสร้างโค้ดหรือว่าตัวแปรต่างๆน่ะเป็นขั้นตอน เพราะฉะนั้นการดำเนินการน่ะจะมีความหลากหลาย ซึ่งเราจะมีการดำเนินการตามหลักการนะคะ โดยอิงจากทางคณิตศาสตร์ เช่น การดำเนินการจากทางซ้ายไปทางขวาเป็นต้นนะคะสำหรับการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python นะคะ นักเรียนจำเป็นจะต้องไปเรียนรู้หลักการและขั้นตอนในการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python ก่อนนะคะ ก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติจริง เพราะจะทำให้นักเรียนสามารถลงมือปฏิบัติจริงได้อย่างง่ายมากขึ้นนะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ